ไม่จ้ะ ไม่เอาเลย แค่นี้นะ
โอ้นี่ต้องใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โห ว้าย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 ดูต่อใส่ได้เลยลูกใส่ได้เลย อ่า
อันไหนอีก
เอามาอีกอันนึงเอาอีกนึง ขึ้นไป ขึ้นไปเลยอ่ะ โอ้ อ่ะรอดไป อ่ะขึ้นไปพุทธไป สไลด์เลยไป สไลด์ลงไหม
ไม่ได้นะคะ
เล่นไม่ได้ใช่ครับโอเคไป เล่นไม่ได้ลูก จะเล่นนะ
เล่นตรงนู้นก็ได้นะคะมีห้องของเล่นค่ะ Little Ville Zone ค่ะ
ไปไหม
เข้าได้ ขึ้นไปทางนี้ ลงเสร็จแล้วก็ไอ้นี่
แต่ทำผิดใช่ไหม
อ่ามาที่โซนอลิตเติ้ล วิวนะครับของเด็กๆนะครับนี่อลิตเติ้ลแลนด์ ใจเอ๋ เอา
เมียวเมียวเมียวถ้าพี่พูดหิวมันมีนมเปรี้ยวสีส้มขายนะ
<laughs> สั่นกระดิ่ง กระดิ่งกี่สีลูก
นี่นี่นี่ไปค่ะ ในเวลานี้ค่ะ ขอเชิญที่ทางฟ้า นี่นี่นี่ ก็มีค่ะ
โอ้โห มีไอติมเหรอลูก มีไอศครีมด้วยนะ
อันนู้นสิลูกเอออันนี้ค่ะ
พิมพ์สีอะไรน้องพิมพ์
พูดเข้าไปข้างใน ไอ้เค้กใช่ไหม พี่พูดน่ะสไลเดอร์รถลงสไลเดอร์รถพ่อพาไปหน่อย พูด พูดครับสไลเดอร์
ขึ้นไป ว้าว ไปหยิบมาใหม่ อุ้ยโทษครับ
หาแมวหาแมวไม่เจอเสียใจ Yellow
ว้าว
สีอะไร
โอ้เก่งจังเลยนะคนต่อนะ เออ เก่งจังเลยนะคะคนนี้ค่ะ โอ
พูดมีสีแรกด้วย
้ คิดว่าเก่งจังเลยนะ
มีทุกสีเลย
ชอบเลยเด็กๆนะตอนนี้นะ
มีที่ต่อแล้วนะคะ แม่เอา square ให้
โอ้ย
พูดเอา square ไหม square สีสีแดงก็มีนะ พูดมี square สีแดง
โอ้น้องพี่มันใหญ่เลยเหรอลูกโอ้น้องพี่มันใหญ่เลยนะ โอ้อันใหญ่เลยใช่ไหมคะ เออ ว้าวอยู่ไหมอยู่ไหมกลับข้างไหมโอ้อยู่นะคะ มันเก่งอย่างนี้คะเนี่ย โอ้ โอ้ยพูดว่าเก่งจังเลยนะ
มันใหญ่นี่
โอ้นี่ต้องใหญ่ๆใช่ไหมคะ โอ้โห ว้าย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 ระวังลงระวังลงระวังหล่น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 
เอาอันเดียวพอเลย
ว้าย หล่นแล้ว
นี่ไงนี่ไง เอาไหน
ใหญ่ๆเลยนะใหญ่ๆ
สีแดงให้ไม่
ใหญ่ๆเลยนะใหญ่ๆเลยนะ
อ่ะเดินมานี่
ใหญ่ๆเลย
ครับ
โอ้โหน้องพิมเก่งจังเลยนะครับแปะเก่งจังเลยนะ โอ้ โหยูแปะใหญ่เลยนะว้าวแปะใหญ่แล้วเย้ แปะใหญ่เลย โอ้โห
หมา ไปสะกิดมาหน่อยไปสะกิดมาหน่อย สะกิดหน่อย
โอ้โห
หล่นไหมหล่นไหม ทำให้หล่นทำไม
แปะได้ไหมคะโอ้ยแปะนะคะ ว้าวว้าวว้าวไหลเองไหมเลยไหลเองมาได้นะ ว้าย ตก เออตกไปข้างล่างเลยนะขาหักเลยนะ โอ้น้องพี่อยากได้ใหญ่เหมือนกันนะโอ้ เออ
หมาเอ้ยอะไรก็ไม่รู้ เอาอีกหาเอาสีอะไรอีกเอาไปติดให้หมดเลยนะ มีโพโพใหญ่ด้วยนะ ว้ายอีกทีนะ หยิบเอาก็ได้ลูกไม่ต้องโยน ได้ไม่กี่อัน โอ้ยน้ำพิมพ์ต่อสวยจังเลยให้พ่อดูสิ ดูลูกสาวด้วยเนี่ย
โอ้โหต่อสวยจังเลยนะคะ ว้าว ต่อสวยจังเลยค่ะ ต่อแบบไหนครับดูว่าต่อสวย ครับผมมาต่อเลย ต่อเลยนะพี่ว่าต่อตรงนี้เลย ต่อสวยจังเลยค่ะ ขยับได้ไหมลูก
ต่อเพิ่มเลย ไปต่อนี่เลยต่อเลย เอาใหญ่แล้วลูกเร็วโอเค มาพี่พูดต่อเลย
โอ้ ตอนนี้เด็กกำลังต่อนะครับ โอ้เป็นแม่เหล็กนะครับก็เป็นรูปร่างให้ต่อ
เอาเล็กก็ได้ลูก แกะแกะ พูดหยิบมาแม่แกะให้มา มาแม่แกะ
อยู่ต่อเลยใส่ได้เลยลูกใส่ได้เลย เออ ขยับได้ลูกขยับเลื่อนได้ โอ้น้องพิมพ์ต่อสวยจังเลยนะคะ อ่าเลื่อนเลื่อนมาลูกเลื่อนมาเลยไม่ต้องหยิบออกก็ได้ลูกเลื่อนมาเลย เก่งจังเลย โอ้โหอีกอันนึง ได้ไหมคะ โอ้ยเก่งอย่างนี้คะเนี่ย
ไม่ได้ได้อันนั้นกดออกมาให้หน่อย
ได้สิได้เออได้สิแม่มิงโอ้โหนี่เย้
ไม่ถึงแล้วลูกต่อแถวใหม่เริ่มแถวใหม่นะลูกพีช
โอ้โหเก่งจังเลย
เริ่มแถวใหม่ก็ได้ค่ะ
นี่ไงลูกนี่นี่สีนี้นี่ข้างล่างก็มีลูก
ไม่ถึงแล้วลูกข้างล่าง
เออ
เริ่มแถวใหม่ก็ได้ค่ะ
อ่า อ่าพ่อยกช่วยแล้วอุ้มหน่อย ไหมครับ เย้จัดดีๆจัดดีๆก่อน จัดดีๆ เออเอามาอีกอันนึงเอาอีกนึงมีไหม นั่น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  นั่นนั่นสีฟ้าอยู่นั่นลูกสีฟ้า
ไม่ไม่ไม่
สีฟ้านะ โอ้ มาเดียว โอ้โห เก่งจังเลย เย้
เอานี่ไหม
ไหนว่าจะต่อ
เอาไปพูดต่อเลยนี่ลูก
ว่าจะต่อด้วยนะ
อ่ะไป
อ่ะสไลด์มา นี่ไงลูกรถไฟลูกรถไฟก็มีเลย อ่ะดึงดันออกมาโอเค
ไม่จ้ะ ไม่เอาเลย แค่นี้นะ นี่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 พี่พาวอย่าไปแย่งพี่นี่ไงนี่ไงมีสองอัน พี่พาวอย่าไปแย่งนะอย่างนี้นิสัยไม่ดีแล้วเนี่ย เออไปแย่งพี่เขาทำไมอะ
เย่ ตกปลาเร็วพี่พุฒิได้ยังโอ้ยได้ปลาอะไรลูก อ่ะเหลือปลาวานเหลือปลาวาน
ไอ้พุฒิตกให้เสร็จก่อนพี
เย้ปลาหมึกแล้วนะ เอ้ย
ตกปลาก่อน
ปลาวานปลาวานหน่อยครับปลาวาน
ของพี่พาวอยู่ไหนดึงไปอันนึงแล้วว่าน่าโน้ที่พื้นนั่นไง ไม้ที่พื้นนั่นไงพี่พาวไม้ตก
อันนี้ก็ตกได้พี่พุฒิตกได้เลย
ตกอันนี้ได้ ตกเลยลูกตกเลย เออชอบไปแย่งนะใครก็ไม่นั่นด้วยนะ แย่งคนอื่นเขานะ
เย่ เย่ มีตกปลากันแล้วนะเอาเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน
แต่ที่ตกเจงก็อยู่ไม้นู่นไงแย่งเข้าไปแล้วนั่นน่ะไม้อ่ะ หยิบมาสินั่นน่ะ
<laughs>
มาตกสิมาตกสิ
ตกปลาตกปลาด้วยนะพี่ตกปลา โอ้โหตกปลาเก่งจังโอ้ยพี่พุทธตกผีเสื้อนะ โอ้ยพี่พุทธตกผีเสื้อนะพี่ตกปลานะ โอ้ยได้ยังได้ยังโอ้โหปลาฉลาม โอ้ตกปลาฉลามด้วยนะคะ ไหนมีตกปลาอะไรอีก โอ้ยปลาฉลามอีกแล้วโอ้ย
นี่เดี๋ยวแม่ช่วยใส่มามา
ปลาโลมาโอเคปลาโลมาค่ะ
แม่ช่วยใส่ หยิบมาเลยเดี๋ยวแม่ช่วย
ปลาโลมานะไม่ใช่ปลาฉลามนะ
นี่ก่อน
โอ้อันนี้อะไรคะนี่ปลาหมึก
หันดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หันหยิบมาหยิบมาแม่ใส่ให้หยิบมาอีกแล้ว
ครับวันนี้วันเด็กนะครับ พี่พุฒิกับน้องพิมพ์มา Mega Harborland ICONSIAM นะครับผม
นี่ก่อนเดี๋ยวทีละอัน
ตอนนี้กำลังตกปลากันนะ เออน้องพิมพ์สนุกใหญ่เลยนะตกปลานะวันนี้นะ เออสนุกจังเลยนะคะตกปลานะคะ เออส่วนไอ้มิ้งกำลังเรียง สัตว์ปีกให้พี่พุฒิอยู่นะคะ ว้าวปลาสวยโอ้โหจะหมดแล้วนะอีกตัวนึงเหลือเต่าเหลือเต่าเหลือเต่านะคะ เออน้องพิมพ์เหลือเต่านะคะ
ปลาวาน
โอ้ยอันปลาวาฬนะคะโอเคเต่าโอเค เย่ปรบมือหน่อยตกปลาหมดแล้วเย่
หันไปดูตรงขาพี่พลมีไหม
อ่า
พี่พลลุกขึ้นมาเลยยืนก่อนดูดิมันหล่นอยู่
มันว่างอย่างนี้แหละบางทีเนี่ย
เมื่อกี้มันมีป่ะ
อ่าไม่เป็นไรลูก
อ่ะตกเลย
ตกเลย
เอาปลาแล้วกันอ่ะปลา
อ่าไม่เป็นไรลูก
ไม่ปลา อ่ะไม่ปลาไม่ปลาตกเลยตกเลยเดี๋ยวแม่ต่อไว้ให้
อ่าตกนั่นตกสัตว์ อ่าตกสัตว์ปีกแล้ว อ่าเร็ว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  อ่าโทรศัพท์หาใครคะ อ้าวได้ยังได้ยังโอ้ย
โน่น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 เอาโทรศัพท์พกกระเป๋า
นอนแล้วได้นอนแล้ว โอ้โหไหนตรงที่โทรศัพท์หาใครคะ
เสียบกระเป๋า
เออ
เสียบเหมือนพ่อ อยากเสียบ
โอ้เก่งยังนะตกอย่างนี้ตกสัตว์นะคะ เออตกแมลงสัตว์แมลงนะพี่พุทธนะตกสัตว์แมลงนะ
พาวอย่าไปไหนไกลนะลูก
โอ้วันนี้ใช้สมาธินะครับก็ฝึกสมาธิสำหรับเด็กๆนะ เอ่อกิจกรรมวันนี้นะพี่พุฒิฝึกสมาธิก่อนนะครับ โอ้ปกติ มีสมาธิไหมครับ เออมีสมาธิไหมครับก่อนฝึกสมาธิครับ โอ้ย
เพื่ออะไร เอาพี่พุฒิใส่เอง
อ่าใส่เองเลย
ดูลูกสาวอีก
น้องพิมพ์ทำอะไรลูก
ให้น้องเล่นด้วย
อ่าตกปลาเลยครับ อ่าเร็วเร็ว ล้างจานนี้ล้างนี่เลย โอ้ มีครกด้วยนะลูก อะไรนะ เออมีครกมีสากไหมสากไม่เจอนะ เออไม่มีสากเลยนะ โอ้ช้อนก็มีนี่ค่ะนี่อันนี้ก็ได้ลูกไม่เป็นไร มีมือถือเลยนะ เอาต้มแล้วเอาไปล้างเงี้ย เออ นู่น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 ตรงนู้นลูก นู่นเตาแก๊สอยู่ตรงนู้นลูกเห็นไหมข้างบนนะลูก เตาแก๊สอยู่ข้างบนนู่นเลยนู่นนู่นนู่น อ่ะลุกขึ้นเตาแก๊สไปหุงข้าวตรงนั้นแล้ว เออสุกหรือยัง สุกแล้วเติมน้ำไหม
สาระหายหมดจริงเหรอ หายหมดแล้วจริงเหรอ
อ่ามันครบแล้ว
ไม่ใช่ที่มุกอ่ะ
ใส่น้ำยังเปิดน้ำใส่ยังลูก สไลด์มา ว้าเย่ ตรงนี้ก็มีสไลด์อีกเอาขึ้นไป ระวังหัว ไอ้วุฒขึ้นมาโอ้โหมีสไลด์ด้วยอ่ะ วิเย่ โอ้ย อ่ะขึ้นใหม่ๆขึ้นใหม่ๆ ทางนู้นลูก
อันนี้ดีกว่าไหม
อ่าโอเคอันไหนก็ได้ลูกเอาเลย ว้าวสไลด์ตรงนี้ก็ได้เย่กระโดดเลย โอ้มีกระโดดด้วยอ่ะ อ่ะ ว้าวโอเค ระวังด้วยนะลูกดูน้องด้วยอ่าสไลด์มา ว้าย